สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วนะครับเอ่อ กุ้งดองซีอิ๊วนะครับพี่น้องแซ่บๆอีกคือเก่าติดใจคักมื้อนั้นนะครับซื้อกุ้งดองซีอิ๊วมาก็เลยจัดตำอีกก่อนนะนะครับแซ่บคักขนาดนะพี่น้องเนาะผักเฮามี ผักอีตู่ครับพี่น้องผักหอมป้อมนะครับผมแล้วก็มี สะระแหน่นะครับพี่น้องเนาะ ในนี้ก็มีสะตอนะครับผมมี กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งครับพี่น้อง มามาบัดนี้มาแซ่บแซ่บเบิ่งจากสีสันโลดพี่น้อง อืม กุ้งดองซีอิ๊วแซ่บมาก มาครับมามา ตัวใหญ่ๆ คำอีกแล้วครับมื้อนี้ อืม มื้อนี้รสชาติ จัดจ้านคัก เบิ่งจากสีโลดครับ อืม กุ้งประมาณ ว่ามันยี่สิบโตพู้นล่ะยี่สิบกว่าโตพู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าสองกระปุกครับ จัดจ้านได้ใจครับ คันสิตำแต่กุ้งมันก็ จั่งใดอยู่แหมพี่น้อง อือ อืม ครับ สะตอ ผู้ใดบ่มักกลิ่นแรงปานใดนี่ ถือว่าเป็นตากินอยู่ แซ่บ ว่าเพิ่นแซ่บน่ะมันแซ่บอยู่ดอกครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใดมักแบบว่า กลิ่นแรงกลิ่นบ่แรงหั้นนะ เป็นคืออิหยังติดแก้มอยู่ตลอดนี่เดะเดี๋ยวนี้พี่น้องเลยเหลียวเบิ่ง เอ้อ ติดคาง เสียดายแกะ พอกระเทินแล้ว อื้อหือ มื้อนี้ เผ็ด สุดยอด มื้อนี้ เสียงรถบ่ค่อยหลายพี่น้อง ไคอยู่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผม ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันพี่น้องบ่ไหวแล้วเผ็ดแห้ง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ